MG VS มาติดตั้งเป็นชุด sub box มหัศจรรย์เสียงจะเป็นยังไง สักครู่เดียวครับ วันนี้เรายศ MG VS HEV ครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นชุด sub box มหัศจรรย์ยอดนิยมของเราครับ กับ Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับ มาพร้อมกับชุดลำโพงของ Mercury ในรุ่น ซี อี หนึ่งหกห้า ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเสียงจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียวครับลำโพง Mercury CE หนึ่งหกห้า ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ รถรุ่นนี้ลำโพงเราจะติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และ Tweeter Mercury ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งช่องเดิมที่ตำแหน่งเสา A ครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และนี่ก็ตำแหน่งติด sub box มหัศจรรย์ของเราครับ Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับชุด sub box มหัศจรรย์ยอดนิยมของเราครับ ในรถ MG VS คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ
There is a place
โอ้โห
in New Orleans
มิติเสียงสุดยอดครับ
they call the Rising Sun. It's been the ruin
ชุด sub box มหัศจรรย์ยอด นิยมของเราครับ
of many a poor man,
Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ
and Lord knows
ใช้ระบบ คอมจูนครับ
I'm one.
ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมาก
Mother, she's
ๆ ครับ แบบ Graphic EQ ครับ
a tailor.
เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับ
She stitched my new blue jeans.
มาพร้อมชุดลำโพง Mercury ซี
My father, he's
อีหนึ่งหกห้า ครับ
a gambling man
สุดยอดวงเสียงใสจาก ยู เอส เอ ครับ
down in New Orleans.
โอ้โห
There is a house
ชัดจริง ๆ ครับ
in New Orleans they call the Rising Sun.
กลางเบสนุ่มลอยครับ
It's been the ruin Of many a poor man.
โอเคครับ มาฟังจังหวะเสียงเครื่องเคาะกันหน่อยครับ sub box มหัศจรรย์ยอดนิยมของเราครับ โอ้โห กลองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all.
เสียงนักร้องชัดเจนครับ
And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad.
สุด ๆครับชุดนี้ครับ โอ้โห เสียงเพราะจริงๆครับ กับชุด sub box มหัศจรรย์ของเราครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ